เราจะมาทำความรู้จักกับครอบครัวมิลเลอร์ บ้านที่น่ารักของพวกเขา เนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับการสะสมสิ่งสกปรกจำพวกหินปูน บนหัวฝักบัว ท่อและเครื่องใช้ต่างๆ ในบ้านรวมถึงสุขภัณฑ์ราคาแพง นอกจากนี้สระว่ายน้ำยังมีสาหร่ายทำให้โดกี้ลูกชายตัวเล็กของเขาเล่นน้ำไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้ไม่เพียงเป็นปัญหาที่ทำให้รำคาญเท่านั้น แต่ยังทำให้ครอบครัวมิลเลอร์ต้องเสียเงินและลดคุณค่าของบ้านซึ่งเกิดขึ้นจากสิ่งนี้ บ้านมิลเลอร์กำลังก้าวสู่การฟื้นตัวแบบเต็มรูปแบบนับตั้งแต่พ่อติดตั้งเครื่องปรับสภาพน้ำ Hydroflow บนท่อน้ำเข้าบ้าน เพื่อลดความกระด้างและตะกรันของน้ำในบ้าน Hydroflow ทำการติดตั้งได้ง่ายและรวดเร็วเมื่อเทียบกับโซลูชันอื่นที่ทำงานในลักษณะเดียวกัน Hydroflow มอบการป้องกันสิ่งสกปรกในน้ำที่บ้านได้อย่างครบถ้วนแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ราคาถูกกว่าสำหรับค่าใช้ไฟเพียงประมาณ 200 บาทต่อปี ช่วยลดการใช้พลังงานแถมยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ช่วยยืดอายุของอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ไม่เปลืองพื้นที่อันมีค่าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Hydroflow ไม่มีสารเคมีเติมเข้ากับน้ำ แต่กำจัดแบคทีเรียได้มากกว่า 99% พร้อมทั้งสลายคลอรีนในน้ำประปาอีกด้วย ตอนนี้ครอบครัวมิลเลอร์มีความสุขอย่างสมบูรณ์พร้อมกับบ้านที่น่ารักของพวกเขาไม่ต้องเผชิญกับปัญหาสะสมสิ่งปนเปื้อนแล้ว ด้วยเงินที่ประหยัดจาก Hydroflow พ่อและแม่สามารถออมเงินสำหรับทุนการศึกษาของดักกี้ลูกชายเขาได้ หากสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับ Hydroflow เพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนของท่านวันนี้